สวัสดีครับ
พี่น้องระวังนะนะครับ
พบกับทีมงานคนบางมวลครับนี่
ทางล่างก็อย่าไปยืนอยู่ใต้ฐานเด้อนะครับบ่มีส่วนร่วมบ่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
มาเบิ่งไฟล้านครับ บังไฟล้านบ้านธาตุครับ
พี่น้องคุยเสวนากันกับฐานต่ำเลยเด้อนะครับกับทีมงานของทำยุนนะครับฐานต่ำนะครับ
ฐานตำธรรมยุนครับ บางคนไทย
เอาเรียกกำกับบอกกันนะลูกเด้ออย่าให้ทราบเพราะว่าเหลือบังไฟอีกบังหนึ่งอ่ะเพราะว่าเขาจุดบังนี้แล้วก็ยังสามารถจุดอีกบังหนึ่งได้
ฮะ ไฟล้านแอดเทวดา
กว่าบังไฟ
ไฟล้านของแอดเทวดาครับ
ล่างจะประกอบเสร็จ เวลาก็จะลงพอดี ดันขึ้นไป
โอ้
เบาครับเบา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 
ค่อยๆค่อยๆใกล้แล้วใกล้จะได้จังหวะงามแล้วโอ้จะมันงามหลาย เราคิงคนก็ได้
ก็จะขึ้นฐานได้นะ
แต่ว่าบ่มีไฟกับพริบไฟเลี้ยวจักเม็ดเลย กันไปไกลแล้วก็สิแล้วทว่านั่นแล้ว เอาเสร็จไหนดึงดึงค่อยๆเด้อ หางวิดไปหางมาถ้าวิดขึ้นอีกจังน้อยก็สิดีว่าจังนะ โอ้ย ด้วยบารมี ของหลวงปู่ก็ด้วย ด้วยความดีของนิรชาพานิชกนำ จึงมีมือนี้ นะครับ ลูกหลานก็มาประกอบธุรกิจในการรับซื้อเข่า เปิดร้านรับซื้อเข่า ราคาสูง
บรรยากาศครับ
ตลาดช่างเที่ยงตรง ต้องที่นิรชาพานิช อยู่เส้นทางบ้านธาตุบ้านซีโรนนี่แหละ ถ้าออกไปจากบ้านธาตุอยู่ทางขวามือประมาณ กิโลครึ่งสิฮอดแล้วถ้าเขาในราชา เมื่อกี้ก็มาบอกพ่อใหญ่ว่าให้ไปแวะนะเด้อวันนั้นมันย่ำหมดแรง ย่ำหมดแรงเป็นย่ำพ่อใหญ่เอาหลานวันนี้ว่าสิแวะได้ มาตรฐานโรงงานแท้ๆเลยโอ้จะมันงามหลายนั่งต่อ
นะครับพี่น้องที่บ่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับขยับขยายเลยเด้อท่านนะครับ ขยับขยายออกมาห่างๆนะครับ เออคุยกันข้างนอกก็ได้ดอกยับออกมานะครับ เอาเดินทางมาไกลจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ ไกลจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วความปลอดภัยมาเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ พี่น้องบ่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับขยับขยายออกมาเลยนะครับมาคุยกันห่างๆเลยนะครับ
อ้าวสอบถามไปทางไหนเด้อ เข้าสิบปล่อยหลายแสนก้อนแมนบ่ บริล่อเลยทีมงานเพิ่นน่ะ นิรชาพาณิชย์ นำเข้ามาบวงสรวงถ้าบอกถึงมื้อนี้เวลานี้ เข้ามา ถึงบารมีของหลวงปู่มหาธาตุ ตามปกติปู่ย่าตายายเคยเห็นมากกับ เพ่นเดือนหกทั้งบวงสรวงทั้งจุดแต่ว่าจุดนั้นจุดบ่ได้ เนื่องจากจังหวัดร้อยเอ็ด มีประกาศ เรื่องการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ให้เริ่มที่วันแรมแปดค่ำไปถึงวันแรมเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดนะครับ แรมแปดค่ำเดือนหก
มืออื่นนะครับเรียนเชิญพี่น้องไปเที่ยวการเที่ยวงานกันแล้วกัน เชื่อมต่อสายไฟ เช็คความเรียบร้อยของการนำหางทุกคันทุกปอให้เรียบร้อยจังคอยลง ให้เรียบร้อยจังคอยลงนะครับ
เอาสิทำการจุดบั้งไฟหลายแสนก้อนนั่นบ่เนี่ย เพราะว่าเพิ่นประกอบแล้วเด้ อ่า
เก้าสิบยี่สิบ
เลขกำกับออกไป
ร้อยเก้าสิบ
เอามาไฟแสน
สองร้อยยี่สิบนะครับเลขกำกับบังไฟลามหน้าแปดบังไฟลามแอดเทวดานะครับ
หลอก หลอกดูดีเหรอถอยลงมาเด้อถามตามลูก
นะครับพี่น้องที่ผมมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมขยายออกห่างๆเลยนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพขอความร่วมมือ
ออกนอกเชือกเลยนะครับความปลอดภัยนะครับ
ถอยให้ไกลนะครับถ้าออกนอกเชือกได้ จะเป็นการป้องกันในเบื้องต้นได้เป็นอย่างดี นะครับเดี๋ยวมาชมด้วยกันดูด้วยกัน ขณะนี้ทีมงานแอดเทวดา พบเข้าไป ยกอ้อย่อคู่ วันท่าดวงบารมีหลวงปู่ก็ขอได้มาเนี่ย ให้อุ้มขึ้นให้สูงให้พี่น้องได้ชม นะครับ เอาขยับครับขยับ เป็นมาตรการเบื้องต้นว่าเราได้ป้องกันแล้ว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ บั้งไฟล้านเลยนะไม่ใช่หลายแสน ด้วยท่าข้าวนิรชาพาณิชย์บ้านท่าตำบลพลเมืองเปิดกิจการประกอบการซื้อข้าวลานข้าวในนามนิรชาพาณิชย์ หนึ่งขวบปีผ่านไป ผลประกอบการปรากฏว่านิรชาพาณิชย์ มีการซื้อข้าวดำเนินการไปด้วยดีกิจการก้าวหน้าผลประกอบการก้าวไกล วันนี้ทีมงานบริหารโดยนายอนุสิทธิ์หรือเสียเนตนางสาวปิยพัฒน์เจ๊บุญดิดดำ จึงได้นำบั้งไฟ ล้านมาถวายหลวงพ่อมหาธาตุ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวบ้านธาตุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาธุ สาธุ สาธุเด้อหลวงปู่มหาธาตุก็ได้พี่น้องผู้มีเกียรติจะได้หนึ่งก็ดี จากสิบบั้งไฟ ล้านของนิรชาพาณิชย์ ขึ้นสูงสูง ไปไกลๆให้พี่น้องได้ชมความยิ่งใหญ่นำแน่เด้อ
ทุกจุด ทุกมอง ทุกบ้าน เรียบร้อยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ แอปเทวดาขนาดนาแปดเป็นผู้สร้างสรรค์ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาน บอกกล่าวเจ้าแม่นางน้อยธรณี ตลอดจนองค์ปู่มหาธาตุที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ลูกหลานลูกหลานที่งานแอปเทวดาบ่ได้ลบหลู่ นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูง ขอให้ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ ขอที่งาน แอปเทวดา จงโชคดี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
ระวังระวังขอคิดถึง มาส่งทาง
ปลอดภัยกับปูเด้อปลอดภัยกับปูเด้อองค์ปู่มหาธาตุ เออคุ้มครองลูกหลานน้ำลงหมองวันเป่ามันแปลนนะปูเด้อ ลงหมองวันปลอดภัย
อันนี้เล่า
เออให้กับพี่กับน้องเอาเบิ้งเบิ้งหางนะครับเบิ้งหาง
อันหางพันอันหางไม่นาถึงไม่นาถึง
อ่า อ่าเบิ้งหางปลอดภัยนะปูเด้อปลอดภัยนะปูเด้อ
ปู
อ่านำมาสหางเอานะครับ
คนสวนหางกำลังมา
อ่าปลอดภัยนะปูเด้อปลอดภัยเป็นต้องปลอดภัย
ควันลงมา
ปลอดภัยนะปูเด้อปลอดภัย
โอ้ย
อ่า
คำที่ตุ้มยุคใดกระยานบ้านไก่บริยินโลปูเนาะ